สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เป็นหนึ่งในเสียงเรียกร้องที่อยากให้ผมป้ายยาว่าถ้าเรามีไขควงกระแทกหรือสว่านดีๆแบบนี้แล้วเนี่ย ทำไมเราต้องซื้อไขควงประกอบแบบนี้ด้วย เพิ่มๆวันนี้ผมมาไขข้อข้องใจให้ดูครับ แล้วก็เทียบให้ดูหลายแบรนด์เลยทีเดียว แล้วเราไปดูกันครับ โดยวันนี้ที่ผมจะเทียบให้อ่ะจะมีทั้งหมด สามสี่ ตัวด้วยกันนะ ตัวแรกเอางี้ก่อนใกล้มือดี เจ้าตัวนี้เป็นไขควงไจโรของ dewalt ที่ความประหลาดมีเยอะมาก คุณสามารถที่จะทำให้มันหมุนโดยการ เพียงแค่ขยับข้อมือ <laughs> เจ๋งไหม ตัวที่สองเป็นอันนี้เป็น Gen สาม แล้วแหละ ก็เป็น Bosch ผมมีให้ดูทั้ง Bosch Go สอง และ Bosch Go สาม ไปดูกันว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรยังไง และน่าใช้ตรงไหน สองตัวแล้วนะ ตัวที่สามจะเป็นไขควงไฟฟ้ามาจากญี่ปุ่น มีหลายๆคนเห็นพ่อค้าแม่ค้าหิ้วมาขายแล้ว แต่ยังไม่ได้จริงจังมาก ตัวนี้ดีมากประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ยี่ห้อ Vessel สุดท้ายเป็นไขควงประจำบ้านที่เราสามารถหาซื้อได้ไม่แพงมากนัก หรือว่าบางทีอาจจะเป็นของแถม จะซื้อก็ได้ไม่ได้มีราคาสูงเลย มีดอกครบ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะแก้ความเข้าใจผิดให้กับเพื่อนๆ คือเจ้าไขควงพวกนี้มันตัวนิดเดียวไม่น่าจะแรงหรอกมั้ง ข้อเข้าใจผิดนี่ผิดมากครับ จริงๆคือไขควงพวกนี้แรงได้ระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดู เอาตัวนี้แล้วกัน นี่ข้างหน้าผมตอนนี้เป็นไม้สนประสาน ที่ผมฝังสกรูไว้นิดนึงละ หนาประมาณ ยี่สิบห้ามิลประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูความแรงของเขา ว่ามันแรงได้ขนาดไหน อ่ะ เห็นไหม เอานี่แล้วกัน เห็นไหมฮะ เอานี่แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆเคยใช้ไขควงกระแทกจริงๆอะครับ จะพอรู้เลยว่า ไอ้นี่คือแรงมากระดับหนึ่งนะ นี่ผมยังไม่ได้ตั้งใจขันหรือทำอะไรให้มันลงไปจนสุดนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจับไม่ดี เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจับไม่ดี คือความแรงของไอ้เจ้าตัวพวกนี้สามารถดิ้นหลุดมือได้เลยนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆที่เคยคิดว่าเจ้าพวกนี้ไม่ได้แรง มันแรงกว่าที่คิดเยอะครับ นี่คือข้อแรก ข้อที่สองคือไอ้ไขควงพวกนี้หน้าตาเหมือนกัน เขาคงมีฟังก์ชันที่เหมือนกันมั้ง ไม่เหมือนนะ เดี๋ยวผมให้ดูยกตัวอย่างแค่สองตัวนี้คร่าวๆ เจ้าตัวนี้จะมีระบบพิเศษคือการที่เพื่อนๆสามารถเอามือกดตรงท้าย ตรงนี้ครับ มันจะทำงานเองเลย เห็นปะ เจ๋งไหม แล้วจริงๆคือใช้แค่แรงนิ้วเองนะ เนี่ย ส่วนไอ้ตัวนี้ประหลาดกว่านั้น อันนี้คือกดทำงานนะฮะ เห็นไฟสถานะขึ้นใช่ไหมฮะ ไม่ทำงาน แต่ผมเพียงแค่บิดข้อมือ ผมเพียงแค่บิดข้อมือ อยากให้ทำงานช้าก็บิดข้อมือนิดเดียว อยากให้ทำงานเร็วก็ อ่ะกลับมาตั้งตรงใหม่อ่ะช้าๆหมุนช้าๆอ่ะทำงานเร็วๆ <laughs> เจ๋งไหมโอเคน้ำจิ้มมันพอแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูเรียงตัวว่ามันเจ๋งหรือต่างกันยังไง ผมเริ่มจากอะไรก่อนดีอะเอาอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันเป็น Bosch คู่หูดูโอ Bosch สองตัวนี้ เจ้าสองตัวนี้ครับเป็น Bosch ที่มาสอง gen จะเป็น Bosch Go เหมือนกัน เจ้าตัวนี้จะเป็น Bosch Go Gen สอง และนี่เป็น Bosch Go Gen สาม เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวทีละตัวแล้วกันครับ เอาจาก Gen สอง ก่อน Gen สอง จะเป็นทรงประมาณนี้ หัวข้างบนไว้สำหรับปรับความแรงก็คือหมุนไปเลย อยากได้เท่าไหร่ อันนี้น้อยสุด ทรงนี้แรงสุด อ่า ที่จับหัวอันเนี้ยมันจะเป็นแบบแม่เหล็ก คุณจะใส่ได้ดีเฉพาะไอ้ดอกที่เนี่ยครับ ดอกที่เป็นด้านเดียว เป็นตุ้มๆแบบนี้ อันนี้คือจะใส่ได้เลยสบาย อยู่ แต่เขย่าก็ร่วงนะ อ่า เป็นอย่างนี้ คุณจะใส่ดอกสองด้านแบบนี้ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันไม่มีไอ้ตุ้มๆตรงเนี้ย ฝั่งหนึ่งมันติดไม่ได้แน่น มันก็แค่จะแบบก็ได้แหละ นิดนึงแต่หลุดง่ายมาก อ่า นี่คือ Gen สอง จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัวสวิตช์สำหรับเลื่อนแบบ อ่ะ คุณจะไขไปข้างหน้า คุณก็ดันไปข้างหน้า คุณจะถอยหลัง คุณก็ดันไปข้างหลัง mechanic ง่าย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ด้านหลังเป็นที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ ส่วนการจับถือถือว่าดี เหมาะสำหรับในการใช้ operate มือเดียวมากๆครับ โดยที่ตัว body เขาอะที่เป็นอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะเป็นพลาสติก ไม่ใช่พลาสติกสกรีนนะ เพื่อนๆจะเห็นดูไหม เขาจะมีการแบบหล่อปั๊มนูนขึ้นมาเลย สวยๆ คือดูดีเป็นพลาสติก ส่วนดำๆนี้เป็นยางทั้งหมดครับ เป็น grip กันลื่น นี่มีเขียนโกตรงนี้ด้วย ข้างหลังก็ใส่เชือกคล้องสายสะพายได้นะ ประมาณนี้ นี่คือ Bosch Gen สอง แต่ความเป็น Gen สอง ผมยังไม่เคยรีวิวนะ มันจะมีความที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ ก็คือไอ้ปุ่มเนี้ย มันจะเผลอกดง่ายมาก สมมติถ้าคุณยังไม่ได้ใช้ทำงานนะ เพื่อนๆจะเห็นสถานะนี้นะ เนี่ยทำงานละ แค่เผลอกำหรือว่าเผลอแบบ คนเขาจะใช้ในเวลาคนเขาใช้ไอ้ตัวเนี้ย เขาจะใช้แบบรูปแบบนี้ แล้วก็กดไขงานปุ๊บ ปึ๊บ อ๋อลืมบอกเจ้าตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษของทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆแค่เอาวางกับหัวน็อตแล้วก็กดลงไป มันก็จะไขเลย จะเหมาะสำหรับพวกที่ทำพวก circuit แผงวงจรอะไรอย่างเงี้ย ไขตู้ไฟลึกๆอะ แค่กดด้านท้าย คุณก็ happy เลย ใช้งานได้เลย ซึ่งมันจะเผลอจับโดนสวิตช์บ่อยมากเนี่ย มุมไหนคุณก็โดนสวิตช์ได้หมดเลยนะเห็นไหม ซึ่งบางครั้งเรายังไม่ได้อยากใช้งาน แต่มันก็เผลอใช้งานไปน็อตก็อาจจะหลุดร่วงไปได้ เขาก็เลยทำ Bosch Go สาม ขึ้นมา พึมพึมนี่คือ Bosch Go สาม รูปทรงเพื่อนๆจะเห็นว่ามัน แตกต่างกันนิดหน่อยใหญ่ขึ้น สวยขึ้นไหมไม่แล้วแต่คนมองแต่ผมว่าสวยขึ้นนะ สิ่งที่เพิ่มสำหรับ Bosch Go สาม มาครับ อย่างแรกเลยคือ แอล อี ดี ตรงปลาย ซึ่งสว่างเลยคุณ นี่เป็น แอล อี ดี ตรงปลาย ดูดิ เห็นนะ ซึ่งข้อดีของไอ้ไฟตัวข้างหน้าเนี่ยครับ บางครั้งเราซ่อมลำโพงเครื่องจักรหรือไม่ต้องเครื่องจักรก็ได้อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าพัดลมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราขันลึกๆอ่ะ มีไฟหน่อยมันก็ดี มันก็ยังพอเห็นอะไรได้นะ ซึ่งอยู่ข้างหน้าสว่างสว่างอยู่ กับอย่างที่สองที่เขาพัฒนาแบบเห็นชัดก็คือหัว หัวเขาไม่ใช่แบบ แม่เหล็กแล้ว เขาเป็นแบบล็อกแล้ว นี่ ต้องดึงขึ้นมาเพื่อ เพื่อ เพื่อที่จะล็อกหัว ฉะนั้นคุณจะใช้กับไอ้ ตุ้มแบนอย่างนี้สบาย หรือว่าคุณจะใช้กระดอกสองด้าน หรือว่าคุณจะใช้กระดอกสองด้านแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม อยู่หมด สบาย ซึ่งนั่นคือการพัฒนาแรก ส่วนการพัฒนาอันที่สองที่ผมถูกใจแบบต้องซื้ออะ ก็คือไอ้ปุ่มกด <laughs> เนี่ย เห็นไหม มุมเนี้ยเพื่อนๆจะไม่ค่อยโดนแล้ว กำแน่นๆก็จะไม่ค่อยโดน จะทำให้ดู เออ แต่ไอ้นี่ตัวล็อกมันก็จากที่ใส่ง่ายๆก็ใส่ยากเนอะ เนี่ย เห็นปะ ผมกำแน่นๆ อ่ะ มีโดนอย่างเงี้ย เนี่ยกำแน่นๆแล้วเนี่ย ไม่ค่อยโดน ระบบ ปักลงไปแล้วทำงาน ยังใช้งานได้อยู่ เออ แต่เนี่ย เผลอกำแน่นๆอย่างเงี้ย มันไม่โดนปุ่มอันนี้ได้ง่ายๆ แล้วมันไม่ใช่ปุ่มนะ มันเป็นแบบ เป็นทั้งแผ่นเลยอะ ยวบๆ เห็นไหมฮะ เนี่ย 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 มันยวบๆทั้งแผ่น แต่สวิตช์จะเหมือนจะอยู่แต่แค่ตรงเนี้ย เออ ดีนะ ข้างหลังก็เหมือนเดิม ตรงกลางล็อก บวกลบ เออ แล้วก็เอออันนี้ improve ขึ้นมาก็คือที่ชาร์จจะเป็น ยู เอส บี Type C แล้ว อันเก่ายังเป็น ยู เอส บี mini อยู่ ซึ่งไอ้ยางเนี่ยหนึบมากเลยนะครับ อย่าเผลอวางตากแดดนะ ผมว่ามีหนึบแน่ แต่ก็ดีมันมันควรหนึบอยู่แล้ว ผมผมโอเคกับที่มันหนึบ ซึ่งเนี่ยคือ big improve ที่ คนอื่นว่าไงไม่รู้แต่สำหรับผมคือไอตัวไอตัว switch กับ ยู เอส บี Type C คือ big improve ผมมาก เพราะผมเผลอกดกับไอตัวนี้บ่อยมากเนี่ยนี่ดิ เนี่ยเขาทำงานละ ยังไม่ทันแบบ ยังไม่ทันจับเครื่องมือดีเลยอะทีนี้เพื่อนๆก็จะเกิดความรู้สึกว่า อ้าว งั้นก็ซื้อ Bosch Go สาม ไปเลยดีกว่าหรือเปล่า มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้องตัดสินใจก็คือ นี่คือกล่องของ Bosch Go สอง และนี่คือกล่องของ Bosch Go สาม Bosch Go สาม คือเล็กเลยนะ ผมไม่รู้มีซีรีส์อื่นป่ะนะ แต่ผมได้มาคืออันนี้ มันก็จะเป็นการใช้งาน เออ Bosch ชอบทำอะไรแบบนี้ผมชอบนะ เขาจะเขียนวิธีการใช้งานมาครบเลยอะขนาดสว่านโรตารี่จำได้ไหมฮะ มันยังมีขนาดไซส์ดอกให้ดูข้างๆเลยว่าใช้อะไรได้บ้าง แล้วก็ที่ชาร์จก็อยู่ในนี้เป็นแผงขึ้นมาอย่างนี้ อ่า แล้วตรงเนี้ยเขาแถมดอกมาให้ดอกหนึ่งจริงๆนะ ในชุดผมอะเออจะเขียนแถมดอกให้เสียบตรงนี้ได้ ซึ่งนี่คือกล่องของ Bosch Go สาม แล้วมันเป็นยังไงอะมันเล็กไปสำหรับผมที่บางครั้งอยากได้แค่ชุดเดียวติดรถนะครับ ผม prefer กล่อง Bosch Go สอง กล่อง Bosch Go สอง จะเป็นแบบกล่องใหญ่ๆเลย มันจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมถอดพลาสติกมันทิ้งไปละ มันจะเป็นไอตัวนี้อันนึง แล้วข้างล่างเป็นที่รวมดอก นี่คือที่รวมดอกของ Bosch Go สอง แล้วเพื่อนๆดู นี่คือเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ เนี่ยมีดอกแทบครบทุกแบบอะดอกเหลี่ยม ดอกแฉก ดอกแบน ดอก พี เอช สอง มีครบทุกแบบครับ แล้วก็อยู่ในนี้ เสร็จสรรพ แปมแปมซึ่งเมื่อก่อนไอ้ตัวนี้เป็นตัวติดรถผมเลย ผมก็จะมีคีมอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นคีมเล็กๆของ Engineer เฮ้ยยี่ห้อนี้ก็ดีครับ เป็นของ Japan เดี๋ยวผมให้ดู mechanic เขา มันญี่ปุ่นนะเขาคิดมาเขาคิดมาดีเขาคิดมาเยอะ ผมพกติดตัวเผื่อต้องใช้หนีบอะไร ที่ชาร์จตัวต่อ แล้วก็พวกดอกแบบเล็กจัดๆเผื่อไขแบบแว่นตาไข ไขอะไรที่เล็กจัดๆอะครับ ก็พกเอาไว้ศูนย์ศูนย์ป่ะ แบบไม่รู้ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ซึ่งผมสามารถเก็บทั้งหมดเนี้ยรวมกับไอเนี้ย เรียบร้อย ไปได้เลย ซึ่งมั่นใจได้ว่าคุณจะซ่อมได้เกือบทุกงาน คิดภาพออกไหม อันเนี้ย แต่ไอ้กล่อง Bosch Go สามมาใหม่มันเล็กเกินไป มันต้องพก ไอ้นี่กับดอกอย่างเดียว ก็ลองดูว่าคุ้มไหมนะครับ กับเจ้าตัว Bosch Go เป็นตัวที่น่าสนใจทั้งคู่ ผมชอบทั้งคู่ แล้วก็ใช้ทั้งคู่นะ ผ่านไป มาถึงตัวที่สองกันครับ ตัวนี้ผมใช้ชื่อว่าไม่รักก็เกลียดเลย สองตัวแรกยังแบบใช้งานได้ปกติ อันนี้คือถ้าไม่ชอบก็คือเกลียดเลย <laughs> มันค่อนข้างประหลาด เอาความประหลาดอย่างแรกกัน ความประหลาดอย่างแรกก็คือเขาสามารถบิดจากตรงเนี้ย ทรงกล้วยหอมเป็นทรงปลืนได้ ก็จะเพิ่มแรงบิด เพราะไขควงพวกนี้บางที มันแรงแหละ แต่มันไม่ได้แรงมากมายขนาดนั้น สมมติน็อตอยู่แข็งมาก เพื่อนๆสามารถทำมันเป็นไขควงธรรมดาก่อนได้ คือออกแรงมือ พยายามบิดมัน ให้ออก แล้วก็ใช้ความสามารถในการเป็นไฟฟ้าในการช่วยให้แบบ คลายน็อตออกมาเร็วขึ้น อันนี้คือข้อแรก ที่เป็นความแปลก ข้อที่สองคือเจ้าตัวนี้ไม่ได้ทำงานด้วยระบบกดอย่างนี้นะครับ เขาทำงานด้วยการพลิกข้อมือ เพื่อนๆคอยดู อันนี้คือสวิตช์ ผมเปิดปึ๊บ เพื่อนๆเห็นไฟสถานะข้างบนใช่ไหมฮะ อันนี้คือเปิด แต่มันไม่หมุน ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันหมุน ทางไหน เพื่อนๆบิดข้อมือไปทางนั้น หมุนเบาๆก็บิดข้อมือเบาๆ หมุนแรงๆก็บิดข้อมือแรงๆ อ่ะหมุนกลับ หมุนเข้า หมุนกลับ แปลกดีไหม ซึ่งแบบเอาจริงๆมันจะว่าสะดวกก็สะดวก จะว่าไม่สะดวกก็คือไม่สะดวกเลย เพราะบางครั้งแบบ แค่เราบิดข้อมือพลาดอะ น็อตก็หมุนคนละทางแล้วคิดภาพออกไหม ผมถึงใช้คำว่าไม่รักก็เกลียดเลย เจ้าตัวนี้ถ้าจะวาง positioning อะ ผมใช้คำว่า คิดมันว่ามันเป็นไขควงมือธรรมดา ไขควงมือแบบทั่วๆไปอะครับ ใช้ขันแบบเนี้ย เออ เพื่อนๆยังไม่ต้องยังไม่ต้องออนความสามารถในการเป็นของเขาอะ ตรงนี้จะมีสวิตช์นะ ให้แบบล็อกไกอะ เพื่อนๆก็ไขไปก่อน พอจังหวะที่ น็อตคลายแล้วอะ อยากจะเอาน็อตออกให้สุด กดแล้วก็หมุน แค่นั้นเอง แล้วก็ตีค่ามันซะว่ามันคือไขควงธรรมดา ซึ่งเอาจริงมันเป็นไขควงที่แพงนะ ไอ้ตัวนี้น่าจะ สามพันสี่ร้อย สองพัน ปลายๆอะ ซึ่งในขณะเดียวกัน Bosch ประมาณพันติดๆอะ พันหนึ่งถึงพันห้า ไอ้นี่คือ สามพันน่ะ ฉะนั้น ไม่รักก็เกลียดเลย แต่ ไม่มีไม่ได้ไงมันเท่ <laughs> แล้วใครจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูล่ะ ถูกไหม ผมก็เลยยอมซื้อมา ก็ถึงมาบอกได้ว่ามันไม่รักก็เกลียด ที่เหลือเหรอ ความเป็น dewalt อะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก ให้ดู physical ข้างนอก physical ข้างนอกก็ปกติสีเหลืองพวกนี้เป็นพลาสติกแข็ง สวยงาม มีไฟตรงหัว เนี่ย ส่องสว่างตรงหัวเรียบร้อย หัวจับเป็นแบบ quick release อยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นแม่เหล็กก็ดีประมาณหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้มีสัญลักษณ์ว่าถ้าคุณบิดข้อมือไปทางนี้ มันจะหมุนไปทางนี้นะ ถ้าบิดข้อมือไปทางขวา มันก็จะหมุนอีกทางหนึ่งอ่า ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับพลิกให้มันอยู่คนละด้าน ส่วนลงมาข้างล่าง ตรงนี้เป็นสวิตช์ที่ใช้สำหรับ on function ว่าเราจะเริ่มใช้ไจโรนะ แล้วก็จะมีเดือยข้างล่างครับ ไว้สำหรับ เฮ้ย ถ้าคุณจะขันมือล็อกเดือยซะ ปุ่มพวกนี้จะไม่ทำงาน แต่ถ้าเอาเดือยลง อ่า มันจะเริ่มทำงานทันที เป็นพลาสติกแข็ง พลาสติกดี ด้วยความเล็กนะ ดีไม่ดีผมว่ามันดูแข็งกว่าพวกสว่านปกติด้วย ข้างล่างเป็นยาง grip ยาง เซาะร่องมาดี แล้วก็สุดท้ายเป็นแบต จะเป็นแบตพิเศษของเขานะครับ ในชุดเขาจะให้มาพร้อมที่ชาร์จ แล้วก็พร้อมแบตสองก้อนเลย เออ คือให้มา ก็ให้มาคุ้มค่าในราคา สามพัน แหละ สำหรับตัวนี้เพื่อนๆต้องตัดสินใจดีๆว่าควรจะซื้อใช้ไหม แต่มันดีผมชอบประหลาดมากอะเออ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมของเจ้าตัวนี้แหละครับ ตัดสินใจดีๆฮะ ตัวต่อมาเป็นแบรนด์ที่ยังไม่มีใครเอาเข้ามาขายอย่างเป็นทางการมากนะครับ เจ้าตัวนี้คือไขควง Vessel เป็นไขควงทรงเดียวกับไขควงไฟฟ้าที่ช่างไฟชอบใช้ คือมันจะเป็นตุ้มที่หัว คือเขาชอบใช้กันมากนะ เพราะมันแบบ ergonomic มันดีอะครับ ขันดี แต่เจ้าตัวนี้เป็นไฟฟ้า และข้อพิเศษของเขา ถ้าผมจำไม่พลาดมันจะเป็นรุ่นที่กำหนด torque ได้อ่าเดี๋ยวผมให้ดู Physical ภายนอกก่อน Physical ภายนอกความเจ๋งของมันก็คือข้างตรงเนี้ยครับ ทั้งหมดที่เราเห็นนะ ผมบอกไม่ได้เลยนะว่าเป็น material อะไร มันเหมือนเป็นพลาสติก แต่มันเป็นพลาสติกที่มีน้ำหนักอะเออใกล้เคียงโลหะเลยอะตรงนี้รู้สึกแบบตันๆเลยอาจจะเป็นเพราะตัวมอเตอร์ด้วยก็ได้ แบบแน่นแน่นแน่น แล้วเป็นพลาสติกที่ดูค่อนข้างหนาและแข็ง ด้านบนมีที่ห้อยเชือก ห้อยเชือกแล้วก็เป็นรูชาร์จนะครับ รูชาร์จเป็น Type C แล้ว อ่า เป็น Type C เป็น Type C เห็นไหมเห็นไหมเอาจริงผมก็ไม่ค่อยชอบรูชาร์จแบบนี้นะ ผมว่าสักวันหนึ่งเราคงทำพังอะ เห็นเราไม่รู้ว่าเราจะเผลอทำขาดเมื่อไหร่ แล้วก็มีคลิป แดงสวยคือสวย ตรงที่เป็นยางจะเป็นช่วงนี้กับช่วงนี้ที่เหลือสีดำตรงนี้จะเป็นแบบเหมือน พลาสติกแข็งหรือโลหะหมดเลยแบบมีน้ำหนัก ประหลาดตรงนี้เป็น สำหรับ on function ก็คือถ้าถอยหลังก็ดันตรงนี้ขึ้น เนี่ยสมมติเราขันอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ถอยหลังเดี๋ยวแป๊บนึงใส่ดอกให้ดูก่อน อ่า สมมุติเราขันอยู่อันนี้ถอยอันนี้ไปข้างหน้าอันนี้ถอยฮะ ควบคุมง่ายอยู่ ergonomic มีไฟให้ตรงนี้ด้วย ก็ส่องเห็นชิ้นงานพอดี นี่ เออก็ดีนะโอเค มาถึงข้างหน้าตรงนี้น่าจะเป็นพลาสติกแล้วหัวจับดอกเป็นหัวจับดอก แบบล็อกอย่างนี้ ดีไม่ใช่แม่เหล็กเพราะว่าก็ขันหนูดแต่ก็ยังไม่ใช่ quick quick insert แบบอันนี้เลยอันนี้จะเป็น quick insert เลยแบบกึ๊บ เนี่ยเข้าไปได้เลยไม่ต้องมานั่งดึงหัว อันนี้ยังต้องดึงหัวอยู่ ซึ่งข้อดีที่ช่างไฟชอบใช้อะครับเพราะว่า จริงๆแล้วการขันเบรกเกอร์ไฟมันต้องใช้ประแจปอน อ่าให้มันจะมีปอนอยู่ว่าแบบต้องเท่าไหร่ถึงจะเข้าลูก circuit พอดีซึ่งอินเนี่ยเพราะมันจับง่ายครับมัน มันเพิ่มแรงได้เขาจับเป็นแบบกระเป๋าข้างหลังเนี่ยแล้วก็ดัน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 ได้ เขาก็เลยชอบใช้ซึ่ง Vessel ก็ออกมาหน้าตาเหมือนกันแต่เป็นไฟฟ้าเป็นแบบนี้ แต่ข้อดีของเจ้าตัวนี้คือเจ้าตัวนี้สามารถกำหนด แรง torque ได้ ปกติไขเบรกเกอร์ไฟฟ้าครับมันจะมีแรง torque อยู่ circuit อะไรพวกนี้สวิตช์ปลั๊กมันจะมีสเปคอยู่ว่าควรจะใช้ torque เท่าไหร่ถึงจะแน่นพอดีและ ไม่แน่นเกินไปจนพลาสติกแตก วิธีการกำหนด torque คือกดตรงปุ่มนี้ครับ นี่ตรงนี้เห็นไหม กดค้างไว้ นี่ถ้ามันสวิตช์กระพริบอย่างนี้ อันนี้คือระดับแรก หมุนช้า ค้างอีกหน่อย อ่าจะเร็วขึ้นมาตรงนี้จะกระพริบรัวๆ โอเค อันสุดท้ายคือ แดงไอ้เขียวค้างเลย อันนี้จะเร็วสุด นี่ ซึ่งก็จะมีนิวตันตามที่บอกนิว ซึ่งก็จะมีนิวตันตามที่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะผม ผมชอบดีนะคือ ถ้าคนใช้งานบ่อยๆเขาจะชอบทรงนี้อยู่แล้วแล้วเราก็ทวินหาทรงเนี้ย คือแล้ว Vessel อ่ะทำไอ้ทรงเนี้ยเป็นทั้งไขควงตอกก็มีไขควงงัดก็มีไขควงไฟฟ้าก็มี แล้วราคาไม่แพงอ่ะต่อแท่งนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาท เออ น่าซื้อ น่าซื้อ ส่วนอันนี้ราคาพันห้าหรืออะไรนิดๆ มันมีหลายรุ่นมากนะ มี limited ดำล้วนหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมซื้อมาน่าจะนี่จะปีที่สองปีที่สามแล้ว ตอนนี้มีคนขายเยอะมาก เมื่อก่อนไม่มีใครเอาเข้ามาเลย ผมสั่งจาก Yahoo Japan ship มาที่ไทยเลย เดี๋ยวคราวหลังจะมาป้ายยาเพื่อนๆการสั่งของจาก Yahoo Japan สนุกเหมือนกันครับ ส่งมาถึงไทยแล้วรู้เลยคุณภาพดีกว่าเยอะ ตัวนี้เป็นตัวถัดไป <coughs> มาถึงตัวสุดท้ายและท้ายสุด เป็นไขควงทั่วไปที่เอาตรงๆ คือถ้าซื้อก็พันกว่าบาท สองพันกว่าบาท แล้วก็ดีไม่ดีบางครั้งได้แถม แต่เป็นไขควงที่ผมว่าหลายคนด้อยค่าเขาเยอะมาก ชุดไขควงแบบนี้หลายคนแบบ เอ้ยมันไม่จำเป็นหรอก แต่จริงๆมันจำเป็นมากนะ คือถ้าสำหรับมืออาชีพอะมันอาจจะเฮ้ยเฉยๆผมมีทุกอย่างแล้ว แต่สำหรับ end user ทั่วไปแบบคุณแฟนอย่างเงี้ย อยู่คนเดียวเราไม่ได้อยู่ด้วย นี่คือไขควงที่มีทุกอย่างครบมากของ Skil ซึ่งผมได้มาตอนงานสถาปนิกเพื่อนๆเห็นไหมครับ มีครบมากเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกคือไอ้นี่ ตัวไขควงเอง mechanic ไม่ซับซ้อนครับ เป็นตัวไกตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวแบบเดินหน้าถอยหลัง คือพอเราบิดแก๊กๆตรงนี้ข้างๆเนี่ยครับ มันจะบอกได้ว่าอันนี้จะเดินหน้าหรือถอยหลัง ขึ้นลง แล้วจะมีตรงนี้อยู่เห็นไหมถอยหลัง เดินหน้า <laughs> น่ารักวะ <laughs> นี่แล้วก็เป็นอย่างนี้ หมุน ง่ายๆ เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันสุดๆ ทีนี้มาดู physical ภายนอกของเขาคร่าวๆกันก่อนแล้วกันครับ ก็ไอ้ตรงสีแดงทั้งหมดของ Skil เป็นพลาสติกนะ ยาวมาทั้งหมดถึงตรงนี้ข้างล่าง ด้านสีดำๆตัวนี้จะเป็นยาง หุ้มข้างบน หุ้มข้างหลัง แล้วก็มีทำลายเปลือกส้มให้หน่อยหนึ่งแบบจะได้กระชับมือยาวมาถึงข้างล่าง ข้างล่างเป็นที่ชาร์จ เสียดายยังเป็นมินิ ยู เอส บี อยู่ เออ ซึ่งเอาจริงๆพลาสติกก็อาจจะไม่ได้ดูแบบพรีเมียมขนาดนั้น แต่มันไม่แพงอ่ะ มันไม่กี่บาทอ่ะ เออ ผมว่าโอเค มีไฟด้วยนะ มีไฟส่องสว่างข้างใต้ แล้วก็หัวจับเป็นหัวจับแม่เหล็กปกติ ก็จะใช้ได้ใช้ได้ดีกับไอ้ดอกอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆ end user ทั่วไปเขาใช้ดอกแบบนี้นะ เออ เดี๋ยวเพื่อนช่างจะแบบ เฮ้ย มันไม่ครอบคลุมแบบ เราเป็นส่วนน้อยฮะ คนส่วนใหญ่คือแบบเห็นดอกไขควงนี่ก็ happy ละ เออ ก็เป็นตัวนี้ แต่ความเจ๋งมันไม่ใช่ตัวนี้คุณ คือความเจ๋งสุดๆ มันยังไม่ใช่ตัวนี้ครับ ความเจ๋งสุดๆของเขาคือไอ้กล่องนี้ มันเป็นกล่อง <laughs> ที่เก็บได้ทุกอย่าง เพื่อนๆดูนี่นะ น่ารักไหม ใส่ชาร์จอะไรอยู่ตรงนี้ เออ แมนนุ่งแมนนวลอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆปิดมา ยังมีไขควงมือให้อีกอันหนึ่ง มีดอกทั่วไปธรรมดาได้เลยเนี่ย ไขควงมือ โอเคแหละ คุณจะไปเทียบกับวีล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องอะนะ เดี๋ยวผมหนุนๆไว้ก่อนจะได้แบบพอเห็นหน่อย นะ นี่คุณมีไขควงมืออันหนึ่ง ไว้ไขเผื่อต้องการแรงสูงๆ ถอดเก็บได้ เฮ้ย เออ ติดแน่นนะ ล้อเล่นไป เออ เนี่ย มีก้านต่อยาวให้ อ่า นี่เป็นแม่เหล็กด้วยนะเนี่ย ใช่ปะ เออ เป็นแม่เหล็กด้วย มีการต่อยาวพร้อมหัวแม่เหล็กให้ด้วย ฮะ เป็นไง แจ๋วไหม มีอันนี้ให้ แล้วข้างล่างตรงนี้ก็ยังมีดอกบิดอีกแบบ เพียงพอต่อการใช้งานอ่ะ เอาจริงเนี่ย แฉกหกเหลี่ยม ดอกเฮก ดอก square ดอกแบน ดอก พี เอช พี แซด เพียงพอมีกล่องให้แบบเผื่อเก็บกระจุกกระจิก หรือเอาไอ้ดอกพวกนี้ใส่เข้ามาในนี้ทั้งหมด เออ จริงๆมันมีไอ้เนี่ยเมื่อกี้หลุดไป มันมีไอ้ปลอกนี้อีกครับ ไอ้ตัวเนี้ยไว้ใช้สำหรับจับดอก จับสกรูลึกๆ เห็นปะ จะได้อยู่ เห็นปะ ในชุดเนี้ยเขาคิดมาให้หมดเลยนะ เออ ดีอะ ดูดิ เพลิดเพลิน เอาจริง <coughs> ฉะนั้นคือ เราอย่าเพิ่ง underestimate ไอ้ชุดพวกเนี้ย มัน มันได้ใช้มากกว่าที่คิดเยอะเลยอะครับ ก็ วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว คำถามคือควรซื้อหรือไม่ควรซื้ออันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแทนละ ก็คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจถัดไป เดี๋ยวเราไปลองติดตามชมกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ